โชแคมวันนี้ผมมาที่ตลาดหน้ารามนะครับ มาหาของกิน มีปลาทูปลาซาบะ น่าอร่อย นี่ก็ เก็บภาพสวยๆนะครับว่าหน้ารามตลาดนี้มันมีอะไรบ้างนะครับก็เป็นอะไรที่แบบน่าชวนชิมมาก แน่พูดถึงหอยอยากกินหอยนางรมสดๆ โอ้โหอุตส่าห์เก็บเดินเก็บแขนนั่นแหละ ตามบท เป็นอย่างกันหนอนครับ
น้ำพริกน้ำพริก
อืมปักใต้
น้ำพริก น้ำพริกอีสาน
อ๋อไม่ไม่
น้ำพริกแจ่วอะ
โทษครับโทษโทษ เดินเบียดกัน เออไหวออกมาได้
เอาเค้กไหม
ไม่เอา
ฮะ
แนวใหม่ครับแนวใหม่มันเป็น แล้วก็ผมกุ้ง เยอะมากครับ
ชิ้นเท่าไหร่อ่ะ
นี่ฮอตเกลือ
เกลือ
โอ้โหของชอบเลยเอาดิ
หนึ่ง
เขาบอกว่ากินเค็มจะไม่เป็น
เนี่ย
เป็นอะไรอ่ะเป็นโรค
ชิ้นห้าบาทเอง
ฮะ
ชิ้นห้าบาทเองชิ้น
ไม่มีไฟผมอ่ะ มาต่อนะครับวันนี้ก็ของกินเยอะแยะเลย
กินด้วยไหม
ฮะ
กินด้วยไหม
กินกินหมดแหละ
กินบ้าง
อืม มันขนไปยังไงอ้วน จะขนไปยังไง มันเยอะเนี่ย
ฉันก็เฟี้ยงหนังสือทิ้ง